กองทัพภาคที่ 2 ชี้แจงกรณีภาพการระเบิดที่อาคารร้างฝั่งกัมพูชา พบฝ่ายกัมพูชาตั้งอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้งไว้บริเวณพื้นที่พลเรือนครับ ยืนยันการใช้กำลังของกองทัพไทย มุ่งเป้าเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่มีการโจมตี หรือคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไทยเท่านั้นครับ โดยกองทัพภาคที่ 2 ได้ระบุว่าตามที่ปรากฏข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ เหตุการณ์การระเบิดบริเวณอาคารร้างฝั่งกัมพูชา ซึ่งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทย ซึ่งฝ่ายไทยมีการตรวจสอบแล้วนะครับ พบว่าฝ่ายกัมพูชาได้ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้ง ไว้บริเวณพื้นที่พลเรือน และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภารกิจทางทหารในหลายพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาใช้อาวุธดังกล่าวในการโจมตีพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยครับ ถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากล โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอยืนยันว่าการใช้กำลังทางทหารของกองทัพไทย มุ่งเป้าเฉพาะไปยังเป้าหมายทางทหารที่ตรวจพบว่ามีการโจมตี หรือคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไทยเท่านั้น ทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ยังคงยึดมั่นในหลักสันติวิธี การเคารพในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้าน และไม่ใช้ความรุนแรงกับพลเรือนทุกกรณี แต่ต้องดำเนินมาตรการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ และอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศครับ